จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจแคสเตอร์ และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
ได้ข่าวว่าโรงเรียนของนายทำเงาะกระป๋องขายแล้วกันเหรอ
ใช่ อร่อยด้วย
แล้วโรงเรียนนายล่ะ
ฮะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้นอกจากจะให้นักเรียนเนี่ยตัดผมติ่งหูแล้ว ตอนนี้ยังให้ตัดติ่งหูไปด้วยแล้วใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้เข้าเรียนนานแล้ว นี่
นายมันโดดเรียน
โดด
แก่
โดดมานานแล้ว
เหรอ
นายแก่ใช่ไหม
โรงเรียนของฉันน่ะ
เออ
มีเงาะโรงเรียนขาย แล้วก็มีลิ้นจี่กระป๋องด้วย โรงเรียนนายสู้โรงเรียนฉันไม่ได้หรอก
โรงเรียนฉันมีส้ม
โอ้ย โรงเรียนฉันไม่ถั่วต้มขาย
นะ
โอ้โห
น่าตื่นเต้นไหมวะ น่าตื่นเต้นไหมวะ
มันมีถั่วต้มขายแล้วอ่ะ
เออเขาหามาขายหน้าโรงเรียนแล้วก็ซื้อไปกิน อร่อยดี ทำไมวะ
โรงเรียนนายมีอะไรเกทับเขาหน่อยไหม
โรงเรียนฉันมี
มี
แอปเปิลปั่นผสมมะนาว
โอ้ขายทำไม
โรงเรียนฉันมีไม้ช็อตยุงขายแล้ว
โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจดี
อืม
น่าจะพัฒนาเป็นโอท็อป
เรามาตัดสินโรงเรียนที่ดีที่สุดด้วยกีฬาสีกันเถอะ
ยังไงถั่วต้มก็ชนะ อร่อยอยากตอนนี้อยากกินด้วยตอนนี้ยังอยากด้วย
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อยู่กับรายการ
นี่ครับ
OS Caster
Right ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ 2 เกรียนค่ะ นั่นก็คือน้องเคียวฮารุฮิฮินะคะ แล้วก็พี่ไมค์
ก็
guardianTV นั่นเองเบ
ผมเดียนฮะ
อ่า
ล
เสียงดัง
กีฬากีฬา
อย่างที่เราพูดไปเกริ่นก่อนคลิปนะคะ
ยาวิเศษ
นั่นก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับกีฬาสีค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วครับ
อ๋อ
ซึ่งภาษาพวกเราเนี่ยจะชื่อว่าอะไรคุเนโอะ
จ้ะ ใช่ญี่ปุ่น
อ่า
เกมกีฬา
เออชอบ
อะไรอย่างนี้แข่งกีฬา
ชื่อเต็มก็จะเรียกว่า
ใช่
River City Super Sport Challenge Original Adventure
ช้ากว่านี้
สำเนียงได้นะสำเนียงได้
ขอช้ากว่านี้ เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า
River City Super Sport Challenge All Star
อ๋อโอ้โห
Battle
สุดยอดสามารถที่จะแก้สถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม
Adventure เดี๋ยวเนี่ยมาถูกต้องมาเลย River City Super
น่ะ
ค่ะก็ชื่อว่า River City
Sport Challenge All Star Special
ออส
Super Sport Challenge All Star Special
Challenge All Star Special Push Start
โอเค ช่าง
Special Edition ด้วย
ค่ะ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับการแข่งกีฬาสีนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกัน
ใช่
แต่ละทีมบางทีมเนี่ยก็จะ
อ่ะ
อ่า
เป็นหัวโจกโรงเรียน บางทีมก็เป็นทีมอนุรักษ์ป่าไม้ บางทีก็เป็นทีมแบบมาเฟียอะไรอย่างนี้
อ่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาแข่งกันในโหมด Free Battle นะคะ
มีทีมตั้งด่านไหม
หรือเรียกสั้นๆว่าโหมด วิ่งแข่งนั่นเอง
อ้าวโหวิ่งแข่ง
เอาล่ะ เริ่มต้นด้วยการเลือกทีมกันก่อนเลย พี่ไม้กดเลยค่ะ ของแป้งเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ เป็นอันดับ 3 แป้งจะเลือกนี่เลย แก๊งเด็ก
กระเทย
แก๊งมาเฟียว่ะ
นักเรียน
กระเทยถึก
แก๊งกระเทยสูง
โอ้
เลือกแล้วครับผมเลือกแก๊งกระเทยสูงครับ
โคตร โคตรจะเทย
ผมแก๊งโมเอะ
อะไรวะ
นี่ดูตัวแป้งดิ P3 3P นะคะเป็นตัวที่แบบว่า
คือแบบ
ดีงามอลังฉากแบบเป็นกระเทยเท่า
เลือกตัว
ใจแอนสวิง
เอาล่ะตอนนี้แป้งจะเลือกตัวนะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะอย่างที่บอกก็คือมีความสามารถแตกต่างกัน อาจบางตัวอาจจะมีความเร็วบางตัวก็อาจจะเลือดถึกอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวแป้งจะเลือกตัวที่แบบ
เอานี้ก่อน
นี่ดีกว่า
เอานี้ก็ได้วะ
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าถือหม้อดูซิว่า
ทีมมึงนี่ถือโซ่ทุกตัวเลยนะ
เออ
นี่มาแล้วนะคะ
เออ
ตอนนี้เนี่ยเกมมันก็จะมีบั๊กนะคะเกี่ยวกับ
กูไม่รู้ไม่พูดกูไป
ตัว เดี๋ยวก่อนดิฟังก่อน
กูไป
โอ้ โห
เอ้ยโอ้
กูไป
เดี๋ยวก่อนตัวนี้ใครตัวนี้ใครตัวนี้
โอ้ย
ไปก่อน
โอ้
ตัวนี้ใครตัว
แล้ว
โดน
นี้ใครตัวนี้ใคร
เอา หม้อฟาดว่ะ
กระเป๋า
เอาหม้อฟาดเหรอ
ตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขาก็ลงใน stream นะคะแล้วมานี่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 อะไรอะไร
โอ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
นี่
โอ้โหมีเล่นท่าด้วยโคตรโกง
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
รู้จักกระเป๋าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่ารู้จักกระเป๋าศักดิ์สิทธิ์
เออ
ไม่มีเก็บเก็บเก็บ
ไหมนี่ไปเก็บของ
เคียวถือดุนมาด้วยว่ะ
เก็บ
มาแล้วอีลุงกับป้านี่บอกใครเล่นอะไรกันนะ
ตันเอา โดนโดน
โอ๊ยกระเป๋าตกกระเป๋าตกอย่าอย่า
ไปแล้ว ต้อง หนี
อย่าโอ๊ย อย่าอย่ากระเป๋า
หยิบมาหยิบมาหยิบมา
เออ
ขโมยขโมยมา ขโมยของเปล่ามันมา
มันก็ขโมยกระเป๋าศักดิ์สิทธิ์
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
ตายตาย
มันไม่ได้ท่ามันไม่ได้ท่าพิเศษมานี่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 เอากระเป๋าขึ้นมา
ตายเอา เฮ้ย
กูไปแล้ว
กระเป๋าขึ้นมากระเป๋าขึ้นมา
ไม่ตีอะไรปล่อยมัน
เฮ้ย
นี่เลยนี่นี่นี่
ตีกัน หนีมาเคียวหนีมา หนีมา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 
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
หนีมา
เฮ้ยนี่ไอ้
เดี๋ยวดักดักดัก มานี่มานี่นี่
เอ้ยปามันปา
โอ้ยปาไม่แรง
ไปแล้วครับ
มึงหนีก็จบแล้วแป้ง
เกมนี้มันก็จะมีเข้าเส้นชัยแล้วก็ถ้าใครตายก่อนก็ซวยไปนะคะมาดินี่แหละนี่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 
อ๋อ วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง
กูไปแล้ว
โอ๊
วิ่ง
ยโอ๊ย
วิ่ง
เอา
นี่นะเนี่ย
อย่าทำน้อง
อย่าทำน้องด้วย
bye
ทำ
ว่ะ
bye
พี่ไม้บ้างทำพี่ไม้
bye bye
แต่ตักให้เลื่อน
เก็บ
ขวด
กินได้กินได้กด
กินกดอะไรกินอะไร
กินกิน
หมดล่างหมดล่างหมดล่าง
กดเนี้ยกดตัวเนี้ยกดตัว
เออ
เอ
เนี้ย
น่ะกินเออเลือดเราเต็มแล้ว
อ
เฮ้ยเลือดเต็ม เฮ้ยไม้คาถาเซเลอร์มูนไม้คาถาเซเลอร์มูน
เอาวะ
เฮ้ยเอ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 ้ยอะไรอะไรจะมาอะไรอะไรน้องเคียวอะไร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 
เฮ้ย
ว้าย
เออ
กระเป๋าตกกระเป๋าตก
เอาเอาเอา
เอ้ยเอ้ยกระเป๋าตกไอ้เอากระเป๋ามาเอากระเป๋า
เอา
โอ้
มา
เอาดิวะ
เอ้ย
เอากระเป๋ามา
ได้แล้วได้แล้ว
คาถาเซเลอร์มูนตีเลยตี
ไอ้ไม่ได้
อ๋อ
ตี
เลย
เจ้า
กระเป๋า
ตี
กระเป๋าได้แล้วได้แล้ว
กระเป๋า เอามาดิ
ไอ้
ไอเด็กไม่ดีขโมยกระเป๋าขโมยกระเป๋ามาดิ
ไอ้ลูก ไม่ใช่กู
ไอ้นี่จะขโมยกระเป๋าไอ้นี่ขโมยกระเป๋าไอ้
จะตายอยู่แล้ว
กูไปแล้ว
ตี
โดนดี
กูไปแล้ว
มานี่เราจะเอากระเป๋าอะ
ตีนั่นแหละชิบหาย
อันนี้ครับขโมยกระเป๋าปิ้งได้กระเป๋ากลับคืนมาโอ๊ย
โอ้ <laughs>
ไปแล้ว โอ้โห
วิ่ง
ตัวละครนี่พิเศษมากๆนะคะ
หนึ่ง หนึ่งสองอ๋อ
นี่นะอะไร
โอ๊ยไอ้เชี่ย
อย่าตี
อะไรทำอะไรโอ๊ยกระเป๋าตกกระเป๋าตกกระเป๋า
อย่าตีจะตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอู้จุกจุกจุก
จะตายแล้ว
ฮู
ไป
วิ่งดิ
จะ
แล้วหนีแล้ว
วิ่งวิ่ง
ไปไหนไปไหน
วิ่ง อุ้ย
อะไรของมึง
นิ้วเป็นตะคริวเป็นตะคริวมาแล้วมาแล้วมา
พระเจ้าเฮ้ยมาแล้วอ่ะ
อย่า
แล้วมาแล้วอุ้ยมี
อ๋อ
โอ้ โห
Welcome to Power of the Dark Side
ยิงนี่ นี่แน่ไอ้กระเป๋าไปแล้วโอ้โหทุกคนกระเป๋าฉันหาย
เออเอา
เฮ้ยกระเป๋าแป้งหายแล้ว
เอาขึ้นเหรอวะ
เดี๋ยวว่าใครเอากระเป๋าแป้งไปอ่ะ
เอาโอ้ยฟ้า
นิสัยไม่ดีมาก
รอด้วย
You know the power of the dark side.
โอ้น้องเคียวหัวเหลืองอะหัวเหลือง
หัวทองเด็กแว้น
เด็กแว้นหัวทองเฮ้ยกระเป๋าหายไปแล้วอ่ะตอนนี้ไม่มีอาวุธแล้วอ่ะ ต้องแบบเดินหน้าต่อไปนี่เลย
ไอ้เหี้ยตาย
เอ้ย
ปั่น
ไปแล้วอุ้ยกระทะกระทะกระทะ
โอ้ย จะตายแล้วอย่าเพิ่งให้ตาย
ฟริง ฟรุงฟริงฟรุงฟริงฟรุงฟริง
เดี๋ยวจะตาย
เกี่ยวตายแล้วเกี่ยวหนีก่อนเดี๋ยวกู อย่ามายุ่งกับมันอย่ายุ่งกับไอ้แป้ง
ขอ
ปุ้งปริ้ง
ยา ขอยาเอ้ยนั่นขอยา
มาฟรุงฟ
อย่ามาตี
อย่าเพิ่งตี
ริงฟรุงฟริง เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
ไปเอายาไป
โค้ก
เอ้ยโค้ง
เอายา
อะไร
ว่ะ
เอายาก่อน
โค้กอะไรโค้กอะไร
เกี่ยวไปเอาเกี่ยวเอาแล้วไอ้แป้งหยิบแล้ว
โค้ก
เกี่ยวหยิบไป
อย่า
ไม่หยิบได้ไปก่อนแล้ว ไม่ยื่นแดกอย่างนั้นโอ้พระเจ้า
เกี่ยว น่าสงสาร
ตายเลย
อ้าวอันนี้กระโดดขึ้นไม่ได้อะค่ะเนี่ย
ไม่รู้
ไปแล้วโอ้ยลอยไปทำไมว้า
ไอ้แป้งว่ายน้ำเร็วอ่ะ
อดเล่นต่อเลย
ตัวแป้งแบบมีแบบ
กระเป๋าแป้งไหนแล้ววะ
สัญชาตญาณ <laughs> หายไปแล้ว
เป๋าแป้งหายแล้ว
ก็บอกหายไปแล้ว
เฮ้ยหายอ่ะหายใจทำไมลงมานี่
หาย
ไปแล้วครับ
ขึ้นแล้วมันหายใจเฉยเลย
มันห้ามขึ้นสุดเนี่ยถ้าขึ้นสุดจะหายใจแบบปากกว้าง
ขึ้นสุดลงสุด
เอา
มาแล้วมาแล้ว
เอาลงไปทำไมวะ
วางจอยเลย
โอ้ยอย่าหายใจอย่าหายใจ
บาย
ลงก่อนลงก่อน
ไอ้มีระเบิดว่ะรีบไปก่อน
ก่อน หายใจ
มีระเบิดว่ะ
เอาระเบิดมาปา
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยระเบิด
เอาไปแล้ว
ระเบิดทำไมเก็บไม่ได้
นี่ไงเราเก็บของแล้วว่ายน้ำเร็วนี่ว่ะ
ใช่เก็บของเราว่ายน้ำเร็วมันเหมือนมีแบบเหมือนตอนเด็กๆเวลาเราว่ายน้ำแล้วก็จะมีโฟมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นว่ายน้ำเร็วปู๊ไปแล้วครับอันนั้นเก็บอะไรอ่ะอันนั้นเก็บอะไรอ่ะอยากเก็บไม้คลานเซเลอร์มูนเหรอ
ability เก็บ พี่ไม้เก็บ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ดูจากรูป
พลังแห่งจันทรา
เอ้ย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 
แต่ลงทันแก
โอ๊ย อะไรเนี่ยพี่ไม้
เฮ้ยไอ้บอดมันหยิบยา
ไป
ลงน้ำตาย
ข้างล่างเร็วกว่า ข้างล่างเร็วกว่า
หยุดหยุดหยุด นางคาดนางคาด
ไอ้ ไอ้อะไรไม่ใช่
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เอา แท็ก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 
แกเดินเข้าเส้นชัยก็ไม่ได้
ตาย ตายว่ะ
อะไรค ตอนนี้เราก็จะมา
เออ
เรียนเชิญอาจารย์ใหญ่หัวโล้นขึ้นมาประกาศด้วยค่ะ ว่าใครได้ที่หนึ่ง
ที่โหลเลยถูกปล่อย
ผมไปได้ที่สามอ่ะ
อยู่รอวะ
ตาหน้าลุมพี่แป้ง
อะไรอ่ะ
อย่า
ลุมพี่แป้ง
เหนื่อยว่ะ
ตาหน้าใช้นี่ดีกว่าตัวยักษ์ เอาล่ะตอนนี้ถึงเขาเลือกทีมแล้วนะคะ ก็เลือกตัวละครเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นแต่ map เดียว เราจะเล่นอีก map หนึ่งด้วยคือ map เตะลูกบอลนะคะ ซึ่งใครเก็บลูกบอลเป็นคนสุดท้ายก็จะชนะไปนะคะ เป็นการเตะแล้วก็มีการนัวๆสู้กันเหมือนเดิมแป้งใช้อีตัวยักษ์นี่แหละ
อันนี้ Battle Royale
Royal
โอ้เคี่ยวไปทีมมุงมิงจัง
ที่แบบใส่กางเกงในตัวเดียวกับเสื้อกล้ามคืออะไร
เออ
บูมเมอร์
อ่ะ
โอ้โหชิบหาย
โอ้โห
เอาอะไร
มานี่
แล้ว
นี่ยังไงเนี่ย
มาตัวไปหนีหนีนะ นี่นะ
อ่ะ
มานี่มานี่เอาลูกบอลหนีหนีนะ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 
เฮ้ยเนี่ย ability ของข้าอ้าวกูมีนะ
โอ๊ย โอ้โห
นี่แกมีท่าด้วยเหรอแกมีท่าด้วยหนีโอ๊ยโอ๊ยพี่ไป
อ๋อ ไม่โดน
กูแจมวะ
นี่ค่ะรับเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
ability ของข้า
ไม่รู้
ไม่รู้จัก
หน่อย ก็แรงเลย
ability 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 อ๋อ
ไป
ability โอ้ย
ไปพวกแกต้องโดนหนีหนีเลยหนีหนีโอ๊ยโอ๊ยเตะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมไปโดนลุมอ่ะทำไมไปโดนลุมโอ๊ยโอ๊ยเข้ามือ
โอ้ เออโอ้ยโอ้ยมันรับได้ด้วย
ลูบีไททันมันอีไททันลูบีไททัน
เออ
ลูบีไททัน
ability เอ้ย
อีไททัน
ability ของข้า ability
แม่งสับ อีไททัน
โอ๊ยอย่า
อีไททัน
อย่า
เฮ้ยเกียร์ไม่นู่นเกียร์ไม่นู่นเกียร์ไม่นู่น
ปาไม่โอ้ปาไม่โดน
แม่งโคตรไททันเลยตัวโคตรใหญ่
โอ้ยอย่าโดน เดี๋ยวพี่ไม้สายบวกผมปาเอง
ว้า เฮ้ยมันโอ้ยปาดิโอ้แม่งต่อยโคตรไททันเลย ทีมแม่งโกง
เฮ้ย
ทีมแม่งโกงว่ะ
อย่า
ว้าว
ไอ้ตอดว่ะตอดว่ะ
พี่แมนลงลงลง
ตอดว่ะ ดูท่าแม่งโคตร ท่าแม่งโคตรโกง
ชนกำแพง
ability ของข้า ability เอ้ยมันรับได้ด้วยโอ้โห
เอ้ยเอาดิเอาดิ
มันรับได้ด้วยเว้ยโอ้ย
ไอ้
เฮ้ยโกงโกงโอ้ย
มานี่ตายไปนะ
ล่วง แม่งต่อยโคตรแรงเลย
ability ของข้าโอ้โห
เกียวเกียว
รับได้อีกแล้วแม่งเออ
เกียว
โคตรโกง
ตัวเท่าเอวเลย
ability
ไม่เลือกตัวไม่เหมาะกับมันเลยว่ะ
ไอ้มันต่อเหรอตายอ่ะ
เอาไปเลย
อย่าให้จับตัวได้อย่าจับตัวได้มาดิมาดิ
ability โอ้
ไป
ตัว
ไป ไป
โคตรขี้โกงเลย
ไป
ยา ability โอ้โห
เหี้ยโคตรโกงเลย ม เหมาะกับมันดีว่ะ โคตรขี้โกง
ขนาดลมยังสู้ไม่ได้
แม่งต่อยลวง
ก็เล่นกันมาพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานกีฬาสีกันบ้าง เคยมีประสบการณ์งานกีฬาสีอะไรที่แบบว่าคิดว่าน่าจดจำแล้วก็งานกีฬาสีเราทำอะไรบ้าง
ก็เป็นเบให้กับกลุ่มคอสเพย์ที่จะแสดงเต้น
จริงเหรอ เออแล้วคือเราทำอะไรอะยกของ
ก็ยกฉากยกอะไรเดินไปเดิน
คือเป็น
มา
general base เลยอะไรก็ได้ ยกน้ำยกอะไรแล้วแบบเราเคยเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างงี้ปะเคยปะ
ใช่ ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะ
พี่ไม้อะเคยพี่ไม้อะรู้
พี่ไหม เคยเป็นเหรอ
เคยเป็น
เราต้องทำไงอ่ะ lead พร้อม
เป็น lead ไม่ปกติ lead เป็น lead บ้าไม่ได้
อ๋อ
lead ปกติ
ดีดมาก
เป็น lead แบบตัวฮา
เออ lead เต้นบ้าบอก
เขาต้องเต้นยังไงมั่ง
โอ้โหจะเต้นไงวะ
มึงเอาสัก step หนึ่งสัก step หนึ่ง
จำได้ว่าตอนนั้นใส่ชุดอะไรวะกางเกงรัดรูปสีขาว
รัดรูป
โอ้โห
แล้วว่ามี ผ้าเตี่ยวสีแดงมาอยู่
มาติด
เหมือนเป็นกุมารทองอย่างเงี้ยปะ
เปล่า เออแล้วก็เป็นชุดคอกระเช้าคอกระเช้า
อ๋อแล้วก็เต้นแบบบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเหรอ
เปิดเปิดเลยเออก็ทาปาก
ถ้าแบบเป็นโจ๊กเกอร์บ้างอย่างนั้นนะ
เออเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยสุดยอดจำได้ว่า
เออ
lead บ้าได้ที่หนึ่งด้วยนะ
จริงเหรอ
เออสุดยอด
คือจริงๆเพราะแกหรือว่าเพราะคนอื่น
พอทุกคนนั่นแหละจริงๆมันเป็นนักกีฬาด้วยเป็นว่ายน้ำกับบาสแต่บาสไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไปว่ายน้ำซะมากกว่า
ว่ายน้ำนี่คือเวลากระโดดลงไปปุ้มน้ำแบบหมดสระเลยไหม
เอ้ยก็มันใช้ได้อยู่ เหรอ ว่ายน้ำว่ายดี
น้ำน้ำแบบแตกกระจาย
<laughs> น้ำแตกกระจาย
เฮ้ยเป็นนักกีฬานะเว้ย
เออนักกีฬานะเว้ยเคียวสู้เขาหน่อยเกทับ
มีเหรียญได้เหรียญประมาณ4 เหรียญมั้ง
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ชนะ
เขาหน่อย
อะไรนะชนะอะไร
เออทำไมเมื่อกี้ไม่ชนะเมื่อกี้ทำไมถึงโดนแป้งปัดกระปิว
มึงดูไททันตอนนี้ตัวไททันไอ้ขี้โกง
<laughs> แล้วเคียวเคยเป็นนักกีฬาปะ
โคตรโกง ไม่เคย
ไม่เคยเป็นนักกีฬาเลย
นะแต่เคยไปเล่นปิงปอง
เอาแล้วไม่เคย
ก็ไปแข่งไป
อ๋อเคยแข่งเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบว่าอ๋อก็
แข่งแต่ไม่ผ่านนะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่
ที่ดีนะฮะ
นะคะ
ที่ดี
แป้งก็เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะเป็นเหมือนกับว่าเขาก็คัดเลือกกันเองอ่ะก็คือแบบเราก็แบบอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เฮ้ยเป็นด้วยเหรอ
เออยกมือเลย
แล้วก็ระหว่างกีฬาสีเนี่ยพอเราโตขึ้นแล้วเนี่ยก็เริ่มแบบไม่ค่อยมีส่วนร่วมละกีฬาเราก็เล่นไม่เป็นเนี่ยปะอะไรเราก็ทำไม่เป็นก็เลยไปนั่งอยู่ในโรงอาหาร
อ่ะ
แต่ตอนมหาลัยยังมีส่วนร่วมนะตอนจำได้ว่าตอนมัธยมนี่
โดด
เออนี่แบบสแตนเชียร์ป่ะสแตนอ่ะ
โดด เอาโดดปีนโรงเรียนหนี
เออ เป็น เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ก็
ปีนหลังโรงเรียนหนี
ถ้ารุ่นพี่นะคะจำหน้าคนนี้ไว้ได้ก็นั่นแหละค่ะสแตนคุณขาดไปรูนึงก็คือรูนี้แหละค่ะ
รุ่นพี่
เราเป็นคนคุมไงแล้วแบบต้องคุมน้องยันจบยันตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะ
คือมันดึกใช่ไหมเหนื่อย
แล้วคนอื่นมันคุมกันหมดแล้วอ่ะมันไม่มีเราหน้าที่เราคือแบบรอประสานงาน
ไม่คือพี่ไมค์ขี้เกียจว่างั้นเถอะขี้เกียจ
เออ คือแบบมันเสียเวลาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเราเรียนโดดดีกว่า
อยากกลับบ้านเล่นเกม
เนี่ยแหละก็เป็นจุดกำเนิดเลยสำหรับการแคสเกมของพี่ไมค์
เออ เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยจุดขี้เกียจอยู่ตรงนั้นนะจุด
โดดมาเป็น
เออจุดขี้เกียจก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับกีฬาสีฮาๆนะคะก็อย่าลืมมาเม้นบอกพวกเราด้วยเดี๋ยวพวกเราก็จะมาอ่านนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าอยากเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยก็อย่าลืมมาสมัครที่
ขี้เกียจ
caster.os.co.th นะคะแล้วก็มี MCN ของพวกเราด้วยก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ได้
ย บ๊ายบาย ขอบคุณแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ อะไรนี้ อะไรนี้
ขอบคุณครับ
อะไรนี้
บ๊ายบาย ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะคร
ด้านล่างด้วยนะครั
บ
บ
ตรงนี้เลยครับผม
โย
เฮ้ยปวดเอว
โย โย